เรามาเริ่มกันที่การทำฟาร์มข้าวกันดีกว่าครับ ขี้เกียจเปิดคลิป
แล้วมาบ่นเขามัวแต่ทำฟาร์มมัวแต่ทำฟาร์มรู้ประโยชน์ของมันหรือยัง ฮะทีนี้รู้ประโยชน์ของมันหรือยังว่าเราต้องใช้กินทุกวันนี้เราต้องกินข้าวกินปลากินมีชีวิตอยู่อย่างอยู่ที่การกินทั้งนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอะไรกินแล้วเราจะสู้แมงมุมมีแรงสู้เหรอแล้วถ้าเกิดเราไม่
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ใครสแกตแพด
<laughs> อ่ะแต่ภาพนี้จะเป็นภาพของการทำฟาร์มนะครับผมผมจะพูดไปด้วยแล้วรอนคนตัดต่อเขาก็จะตัดแบบประมาณว่า เห็นตอนที่เราทำฟาร์มไป
ฮ่า
อะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ
ฮ่า โอ้ยหิวข้าวหิวข้าว
ไม่ทักทายคนดูหรอ
เออสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับ มายคราฟโลกซอมบี้ตอนที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับผมคิดว่าอีกไม่กี่ตอนนี้
ว้าวว้าวว้าว
ก็จะเข้าสู่ช่วงของท้ายซีซั่นนี้แล้วนะครับดังนั้นก็ ดูกันอย่างสนุกสนานนะครับ
ดูกันให้เต็มที่ขี้เต็มเกมกันเลยนะคะ
เฮ้ๆผมไว้จ้า
ดีค่ะ
แปมค่ะ
ทำฟาร์ม เออเราต้องทำฟาร์มเอา
หืม
โอ้ยยังอ้วกไม่หยุดหรอ
ไฟมาปักหน่อย ยังเลยจ้ายังอ้วกไม่หยุดเลยจ้า
เจอจ้าอยากได้ดินจ้าไม่มีดินจ้านายจ้า
เดี๋ยวค่อยไปขุดไปขุดทำห้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไปปักไฟก่อนปักไฟให้รอบห้อง
ได้จ้านายจ้า
นายจ้านายจ้านายจ้า โอ้แล้วข้าวก็ไม่โตง่ายๆด้วยโอ้ยทำไงดีอ่ะ วันนี้เราอดตายกันแน่ๆเลยเธอ กลับไปนู่นก่อนไหมกลับไปรีบรีบรีบไปรีบกลับดีกว่าไหม
บอก รีบไปเอาผลผลิตกลับมาปลูกที่นี่ไหม
ไปเลยแล้วกัน
อันตรายนะ
อยู่ที่นี่ก็ไม่ช่วยอะไรอ่ะ
ระวังด้วย
ถือรูปประคำไว้ยัง
เดี๋ยวละ รีบไปรีบกลับรีบเข้ารีบออก กินนมวัวเราจะหายอ้วกไหมอ้วกไม่พักเลย
กินแล้วอ้วกกว่าเดิม
อืม เดี๋ยวกลับไปเอายาที่บ้านกินให้หมดทุกชนิดเลย
กินมั่วระวังนะ ยากินมั่วไม่ได้บางตัวมันทำให้หนักกว่าเดิมได้
รู้ได้ไง เคยกินเหรอไอ้ย่า นี่ไง
ซัดให้หมดเลย
เถียง
มันฝรั่ง
แม้กระถูก
ฉันเองนะ
ของฉัน
ไปรีบไปดีกว่าเขาว่าเสียงมันเริ่มแปลกๆแล้วเร็ว เร็ว
ไม่ซ่อมชุดเหรอ
เพราะว่าน่าจะมีตัวอะไรอยู่บนนั้นละไม่ซ่อมแล้วเหมือนมีเสียงอะไรอยู่บนหัวเราเลยเมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือน โอ้พังเลยอะ ตั้งแต่เราไปอยู่ที่นู่นมาเราก็ไม่ได้กลับไปบ้านไอ้บ้านป้อมปราการอีกเลยอะ
ป้อมไหน
ที่เธอเลี้ยงไก่ไว้อะ
อ๋อ
อืม
อืมอืม
เออน้องเลี้ยงอยู่
อู้แปดสิบสี่ฟอง เลิศ
ต้องรีบๆเลยนะ
พร้อมตายยัง
พวกมันกำลังมา
ขอโทษนะเว้ยข้าน้องเลี้ยงไปแล้ว
เฮ้ยเธอมีไก่เกิดที่บ้านแล้วหนึ่งตัว
น้องเลี้ยงหรือเปล่า
ชื่ออะไรแปลกๆน้องเลี้ยง เขาขอค่านะ
อย่า
เธอเธอจะช่วยมันไหม
วันหนึ่งเราจะเจอกันนะน้องเลี้ยง ไม่เป็นไรทุกตัวคือน้องเลี้ยง
เหลือไว้ <laughs> เหลือไว้สองตัวดิ ทุกตัวคือน้องเลี้ยง มา ถึงบ้านแล้วพร้อมกับเสบียงอาหารเอาละ
บ้านใหม่อีกแล้ว
บ้านใหม่อีกแล้ว เอาเมล็ดคงเมล็ดข้าวมาปลูกให้หมดเลย
ได้ลงได้เลย
ทำไมต้องพูดตามด้วยอ่ะอุอะอุ
กำลังปงกำลังไป รอแป๊บนงรอแป๊บหนึ่ง
เร็ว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 
มันลงมาแล้ว
มาลงมาเลง
ปลุกลงปลุกเลย
มันเป็นตรงลงเตงเลงมันเป็นจงพงจงเปงจริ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 ง
เฮ้อ เฮ้อ เยะ
งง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 
ดังดังเน่งเน่งนองนองนองเน่งจังสี่มันต้องปูจังสี่มันต้องปูจังสี่มันต้องปู
ชอบซะด้วยอะไรแบบเนี้ยของทางถูกทางเลย
ลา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  เลี้ยงไก่ตรงไหนดี
เลี้ยงไก่ตรงไหนดีไม่รู้เหมือนกัน
เลี้ยงไก่ตรงไหนดีเฮ้เลี้ยงไก่ตรงไหนดีเฮ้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 
ไปทำเล้าข้างนอกเดี๋ยวทำเล้าข้างนอก รู้สึกมีความสุขเหมือนได้กลับมาเล่น Minecraft อีกครั้งหนึ่ง
เอ้า ทำไมมันไม่เว้ย
เธอทำอะไรอ่ะ ทำไมมันระเบิดอ่ะ
เขา เขา เขาหยิบกล่องมาเขาคิดว่ามันเป็นกล่องแล้วมันเขียนว่าเชสบอม
เธอก็เลยวาง
อืม
มันเป็นมงส่งมงเซ็งกึ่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 ง
เฮ้ ยะ
กึ่งกึ่งกึ่งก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 ง
เรียบร้อยพัง
แดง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 นองนองนองแดง
กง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 จังสีมันต้องทอนละจังสีมันต้องทอนละจังสีมันต้องทอนละ
เออ จังสีมาต้องถอน
เฮ้อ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 
เดดีจาวิเจ้า แต่แต่ในดาวแต่แต่แต่ในดองเดดองกังกะ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง
เอ็งเอ็งเจเอ็งเจเอ็งเจ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดงัด
เอ็งเจเอ็งเจเอ็งเจ เอ็งเจเอ็งเจเอ็งเจ
ฉันเริ่มรู้สึกฉันอยากคุยกับถุงมือมากกว่าพวกเธอละ
ตื้อตื้องัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้ยเลี้ยงไก่ตรงไหนอ่ะ
ข้างนอกไงที่จะทำไว้อ่ะ
อ๋ออันนั้นก็เป็นบ้านเรานะ
บ้านเราในรูนู่น
โอ้ไม่สวยอ่ะ เอาไงกับเชสบอมดีเนี่ยทิ้งไปเลย
พวกกันจะเป็นบ่อแล้วเนี่ยน่าจะสร้างบ่อแล้วเนี่ยทิ้งไปเลยแม่ก็ว่าเป็นกับดัก
ไม่เอาวางปุ๊บระเบิดปั๊บทำไม่ได้หรอก
ได้ฮะ ข้าวจะโตก่อนหรือเราจะตุยก่อนมาลุ้นกัน
โอ้ยปวดหัว
ปวดหัว มีที่สุดท้ายนะถ้าเกิดที่นี่อยู่ไม่ได้แล้วอะเราก็ไปอยู่ในนรก ฐานทัพที่มั่นสุดท้ายแล้วตรงนั้นอะ
อ๋อ เป็นคนดีอะดีอยู่ในนรกไม่ได้
อืมคำพูดนรกก็เหมือนสนามเด็กเล่นหน้าบ้าน
พวกแปบ
พวกแปบ พวกแปบนี่เป็นยังไงวะเธอ
อ้วกแป๊บ
เฮ้ย
ไม่คุยด้วยละ
แต่ไม่มีประโยชน์อะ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 
เราเวลาเข้าสู่เนื้อหาจริงทีดีกว่าครับบุกข้าวเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็รอข้าวโตต่อไปเราจะทำอะไรกันดีครับระหว่างนี้อืมอาหารมีพอเดินทางไหม
ไม่พอ
มีอยู่อย่างนึงที่อยากทำก็คือว่าเส้นทางมอเตอร์เวย์นั่นน่ะมันมีทางซ้ายอีกทางไงอยากลองไปดูอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอีกอ่ะ
เธอทำอะไร
เขาไม่ทำอะไรเลยโอ้ย
โอ้ย ฮะ
What
หรือว่าเป็นที่กับดัก
ไม่ ไม่รู้อ่ะเขาแค่ต่ออันเนี้ยแต่มันทำไมเพิ่งระเบิดอ่ะงง
เมื่อกี้เขาเดินไปตรงนั้นแล้วมันก็ระเบิดอ่ะ
งงฮะ
เกี่ยวไหมอ่ะ แล้วเขาลองเดินไปตรงนี้นะ
ไม่รู้ดิ เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวแฮะ
เออ เอาละครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปจุดเดิมเนาะที่มีสะพานมอเตอร์เวย์ผมจะลองไปทางซ้ายดู เพื่อจะเจออะไรที่แปลกประหลาดไปกว่าเดิม ถ้าคุณพร้อมแล้วโปรดออกมานะครับคุณบีบี้
ได้ค่ะ ฉันพร้อมตั้งแต่เมื่อชาติที่แล้วค่ะ
มา เวอร์
โอ้ยโอ้ยเขาโดนอะไรอ่ะอ้ออ้อ อ้อ
เอากับดักวางเองโดนเอง
พอเหอะกับดักอ่ะ
ทางนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายโอ้เสียงแมงมุมมาเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง
อะไรอะไรเจ้าพูดอะไร
หลัง ไปแล้ว
อะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
แมงมุมวิ่งตามมาเมื่อกี้มีทั้งสองตัว
เสียงเฮ้ยได้ฉันได้ยินเสียงเป็ด
เฮ้ยแกวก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 
อ้า
แกวก
ได้เนื้อไหม
ได้ได้ได้เป็นเนื้อเนื้อไก่
เฮ้
ทำไมแถวนี้เป็ดเยอะอะ
อยากเลี้ยงไก่
เอ๊ะทำไมเป็ดยืนเป็นกองทัพเลย
อย่าบอกนะว่าเป็ดตัวใหญ่มันแผละออกมากลายเป็นเป็ดหลายตัว
หรือที่นี่เป็นโรงงาน เป็ด
โรงงานของเป็ดเหรอ
<laughs> โรงงานเป็ด เฮ้ย เฮ้ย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 มีเมืองจริงๆด้วย
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโรงพยาบาล
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 แปมแปม
เฮ้ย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 
เธออยู่ก่อน
งอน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 
เฮ้ย โอ้ยมันใช่เรื่องไหม
โอ้ยโลกซอมบี้กำลังในช่วงวิกฤตมางอนเนี่ยล่ะ
แต่เอ
โห
ไองอน
ไม่งอก็งอน
เธอ เฮ้ย
ฮะ
เจอจริงๆด้วยเหมือนมีป้ายอะไรเต็มหมดเลยแต่ว่ามนุษย์กลายพันธุ์เต็มหมดเลยอ่ะกลับมาทำงานก่อนแปมค่อยว่ากันทีหลัง
ยิง
เธอยิงเลย
ไฟฮอ
ไม่งอก็งอน
โอ้ย
ส่งลูกกระสุนไป
เธอเคลียร์ให้เขาหน่อยเขาทำอะไรไม่ได้จริง
สองลูก สามลูก สี่ลูกผู้พันเรายิงไม่โดนเลยผู้พันผู้พันช่วยยิงให้หน่อย
ปวดหัวว่ะเอาลูกธนูด้วยอ๋อ ยิงอะไรก็ไม่รู้ ไหนอะลูกธนู อ๋อนี่ให้ให้
ผู้พันฉันอยากลองใช้กับดักอ่ะ
โคตรเครียดอะ วางนี่วางเรียงกันเลย
มันดักตัวเองมาตลอดอ่ะ
เน้นมั่วไม่เน้นโดน
<laughs> วางนี่วางแล้วให้มันวิ่งมา
ไม่เห็นมันวิ่งมาเลย
ก็วางก่อนแล้วค่อยไปลากมันก็ได้วางก่อนแล้วค่อยไปล่ามัน
มาเด้ มาเด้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  มันไม่โดนเลยอ่ะ
ก็วางเป็นแถวก่อนแล้วค่อยไปล่ามันไม่ใช่ไปล่าอย่างนี้ โอ้เหลือเชื่อเลยวะ
วางแล้วเขาวางแล้วตรงนั้นอ่ะ
เสียดายจังเลยมือใช้งานไม่ได้
มาเด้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  มาเด้ขมานขมาน
โชคดีอุ้ยที่นี่เป็นเมืองใหญ่มากเลยอ่ะ เธอเคลียร์นี่เลยเด
มันอาจจะมียารักษาเราก็ได้
เนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลเลยอ่ะตรงเนี้ยขอเคลียร์ก่อน
สวัสดีค่ะมารักษาโรคมะเร็งค่ะ
มามาตรงนี้
มะเร็งหัวใจเธอ เฮ้ยมันโดนหนีบมันโดนหนีบมันโดนกับดักหนีบแล้วมันก็ตุย
ดีดีดี
โอ้กับดักหมีโคตรจะดีเลยครับ
เอ้ยเก็บมาเก็บมา
เก็บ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 
โอเคนะทุกคนครับ เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ ขายที่ดินแปลงนี้ติดต่อห้าสี่เจ็ดสี่
เออ
เฮ้ยมีรอยเลือดด้วยขายที่ดิน ใครจะมาซื้อแก โอ้โหในตึกอยากสำรวจมากเลยแต่ว่าไปค่อยๆลงมาตอนเช้าดีกว่าไปเร็วขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนเร็ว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 
ทอดจะหมดแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ไปให้ทั่วเลยเดี๋ยวอุดทางขึ้นก่อนอันตราย
โอ้ตึกใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากอ่ะ
หมดแล้วทอดหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอาที่มันปักรัวเกินมาไว้ตรงนี้ได้ไหม
ไม่น่าใช้เปลืองเลยเรา
อืม ขอดูสอดส่องเมืองหน่อยสิเป็นเมืองแบบไหนอ่ะ เฮ้ยนี่มันเมืองที่เขามามาโผล่นี่หว่า เนี่ยเธอมานี่
ฮะ
เธอมานี่เห็นเห็นบล็อกที่เขาต่อไว้นั่นปะ
ไม่เห็นเลย
ตอนที่เขา ยิงไหมดู เห็นไหม
อืม
เนี่ยคือตอน
อืม
สะพานเนี่ยคือตอนที่เขาเข้านรกครั้งแรกแล้วออกมาโผล่ตรงเนี้ย
อ้อ
แล้วเมืองโรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆเราเองนะ เฮ้ยแสดงว่าตึกนี้ต้องมีอะไรหรือว่าเป็นตึกของหมอคันธวานนะ ใช่ไหม
อุ้ย
ที่หมอคันธวานมาหรือเปล่า
ไม่แน่ไม่แน่
รอเช้าก่อนแล้วกัน ระหว่างรอเช้าอ่ะแปมพูดเอาไว้ว่าสามารถเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในถุงมือได้ไหม มันจะมีความเป็นไปได้เหรอมันจะทำยังไงอ่ะแปมต้องรู้มากกว่าเราเลย
อ่ะ ทำเพื่ออะไร
เอาก็ถ้าแปมเข้าไปอยู่เราใช้ถุงมือแบบไม่มีข้อจำกัดเลยนะ
เธอเอาถุงมือมาป่ะล่ะ
เอามาดิ
ขอคุยด้วยหน่อยระหว่างรอ
อ่า
สวัสดีฮาเฟอร์
ถือก่อนดิ
สวัสดีครับ
<laughs> รีบคุยนะเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วจะเช้าแล้ว
สวัสดีค่ะชื่ออะไรทำอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็ใช้งานยังไงแล้วก็อะไรยังไงอ่ะ
ถามไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอคำถามพวกนี้เอาที่มันมีประโยชน์เอาเอาขึ้นมาไม่ต้องถามแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ตอบช้ามากเลยอ่ะไม่ทันใจวัยรุ่น
เธอครับคำถามที่เธอถามอ่ะมันรู้ไปหมดแล้วมันถามไปหมดแล้ว
เจอถามแบบนี้เป็นฉันก็ไม่ตอบ
<laughs>
ระวังนะอาจจะเป็นเชสบอมเธอเธอไกลพัน เธอเขาวางกับดักไว้หน้าบ้าน
เฮ้ยเขาจะล้มนะเนี่ยเธอทำอะไรเนี่ย ทำไมเขาค้างอ่ะ เธอวางโดนเขา
อ๋อ
โหดร้ายมากอันนี้เอาไป
ไร้ประโยชน์วางกับดักใส่กันเอง
ขอโทษ
เอ๊ะ แล้วฉันไปฉีดยาหมดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหเกลี้ยง
ก็เธอโยนไว้ให้เขาไม่ใช่เหรอ
เขาฉีดไปแล้วหมดแต่สี่อันเลย
โอ้โห
ไม่อันนี้ยานี่ยาสเต็งเฉย
อ๋อ โอ้ยอยากได้กระดูก
เก็บกันพาวเดอร์มาด้วยเผื่อได้ทำอาวุธ
อยากได้ name tag อยากได้ทองอยากได้แครอท
หยิบมาสิ โอ้ย เฮ้ยเธอหน้าจออะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนเขาตรวจเจออะไรในท้องอ่ะเป็นก้อนๆอ่ะ
ไหน
ไม่รู้คืออะไรนั่นไงหน้าจอเห็นปะ <laughs> มันมองไม่เห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ย
<laughs> เห็นปะเห็นปะ
สายตาสั้น
<laughs> สั้นเกินหน้าจุ่มเลยอ่ะ แต่เขาเจอกล่อง อู้ เฮ้ยยาอะไรไม่รู้ลองกินคนละเม็ดไหม
ยาส้ม
อันบนอันบนอะ
ยาแข็งแรง ยาแก้กำเริบทุกชนิด
above อ่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า remove ดี อาร์ เอ็กซ์ above สองพัน มิลลิกรัมขึ้นไปอ่ะซัดเลยแล้วกัน อ้วกมานานแล้วขอสักเม็ด อุ้ย หน้ามืดเลยอ่ะ
อ้วกกว่าเดิม
อ้าว
เธอกินอะไรไป
หุ้ย หน้ามืดแล้วเหมือนจะดีขึ้นหรือเปล่า
เธอกินอันไหน
อันบนอ่ะ เม็ดบนอ่ะสองเม็ดที่เหลือสองเม็ดอ่ะ
ฟิน แทเปิลน่ะเหรอ
กินดิ
โอ้
มันจะหน้ามืดหน่อยนึงอ่ะ
กินมั่วระวังนะ
แต่ยังอ้วกอยู่เลยฮะ
นี่ไงยาแก้กำเริบทุกชนิดเขากินนะ
แก้การกำเริบเฮ้ยลองดิ ยาแข็งแรงเก็บมาให้หมดเลยเธอ
เฮ้ย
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 เฮ้ยไม่อ้วกเหรอ
เฮ้ย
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 บ้านะ บ้านะ
เหมือนจะดีขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยลองหล่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชะล่าใจ เช็คก่อนให้ทั่วทุกชั้นเลย เฮ้ย อุ้ยเม็ดเอ็ก อุ้ยอะไรไม่รู้เก็บก่อน อุ้ย เก็บไปก่อน
โหไม่ทัน อยากอุ้ยบ้างอ่ะ
<laughs> ความไวเป็นของปีศาจ
อุ้ย โอ้โหไม่มี
ไปหันนะไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เธอห้องนี้ก็มี
เขาเจอตู้ หุย
เขาเจอตู้เหมือนกัน
หุย
ห้ามตู้ปลอม
อ๋อ มันเป็นอุปกรณ์ในการผสมชุดอะ เธอเก็บได้ปะเก็บมาได้ปะอุปกรณ์ในการผสมชุดเฉยๆ
เก็บแหละ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เก็บไปแล้วนี่ก็ที่เป็นหมวกกับเสื้อใช่ปะ
อืม อืม อืม
อุปกรณ์ในการผสมชุด นี่อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
มาต่อต่อชั้นต่อไป หืม
เอ้ยยา
เสียงอะไรมาอีกแล้ว
มันเริ่มกลายร่างอีกแล้วสินะ
เริ่มมืดแล้วอ่ะ เฮ้ยโหล่องหนเต็มเลย เฮ้ยเธอเขาเจออะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรอะไร
นึงเคลียร์ซ้ำก่อน
เขาวางกับดักแป๊บนึง
มีอะไรอุดปะอุดทีละชั้นก่อน
เขาวางกับดักแป๊บ เข้ามา Come on มันไม่เข้ามันรู้มันเป็นกับดักอ่ะ
ห้องขังพิเศษทดสอบการกลับคืนร่างมนุษย์เฮ้ย เก็บไปด้วยเก็บไปดิ
เฮ้ยในนั้นมองไม่เห็นเลยอ๋อ เก้าอี้สวยดีนะเนี่ย
อย่าเลยอย่าไปเก็บเลย อืม
ไอ้ยาข้าขอวางกับดักไว้ก่อนนะ เจ้าอย่ามาเหยียบกับดักข้าแล้วหาว่าข้านั้นซนนะ
ห้องขังทดสอบยาโรคคัน อ๋อ คือหมายความว่าที่นี่เนี่ยเหรอเป็นสถานที่ในการทดสอบยาหรือเปล่า เป็นที่ในการแบบว่าที่เขามาวิจัยกันหรือเปล่าใช่ไหม
ทดสอบหมอคันธวารเหรอ
ไม่หมายถึงว่าที่เนี่ยคือจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของการวิจัยคือโรงพยาบาลนี้หรือเปล่าใช่ไหมเก็ตปะ
อืม
อ้าวเผลอจีใจแก
อู้
อือ
ห้องขังทดสอบยาโรคคันเนี่ย ใช่ว่าเรากำลังเจอสถานที่ที่เขาใช้ทดสอบนะเนี่ย ไปดูชั้นต่อไปสิ เอาตายแล้วเหรอ ไปดูฝั่งนั้นดีกว่า เออขึ้นมาหน่อย เจอเจอตู้อ่ะโอ้เชื้อปรสิต ไอ้ เธอเขาข้างบนต้องอุดนะอุดทางก่อน
โอ้
เฮ้อยาที่สกัดเรียบร้อยโปรดให้หนอนทุกตัวกินยานี้แทนน้ำและอาหารรอโตเต็มวัยแล้วจะส่งไปตามแผนของรัฐบาล เฮ้ยเชื้อปรสิต
เฮ้
เฮ้ย
คืออะไร
ย
มันเป็นยังไง
มันเป็นเชื้อเลยอ่ะแล้วก็มียาที่สกัดเรียบร้อยแล้วควรจะเก็บไปไหมอ่ะ
มีตู้อยู่อีกนะนั่น
ไหน สำเร็จ นี่แหละจะเป็นสิ่งที่จะช่วยเกาะนั้นจากโรคระบาดซอมบี้ได้ผลการทดลองเป็นไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อเราสามารถแปลงคนที่กำลังจะกลายร่างกลับกลายเป็นคนได้ เฮ้ยแต่ยังเหมือนมีข้อผิดพลาดที่เราจะบอกใครไม่ได้
ช็อกเลยจึ้งมาก
หรือ
ปึ้งมาก
หรือ หรือว่าไอ้ปรสิตเนี่ย
เหม็นสุด
เกิดจากการที่เขาอยากจะพัฒนาให้กลับให้ซอมบี้กลับเป็นคนป่ะและมันดัน แปลงกลายพันธุ์เนี่ยมีความเป็นไปได้นะแล้วเราจะเก็บตัวยาพวกนี้ไปไปไว้ดีไหมอะเอาไว้นี่แหละมั้ง
เป็นไปได้
ใช่เป็นไปได้ มีแค่ตึกนี้ตึกเดียวเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยแมงมุมเธอแมงมุมยักษ์
เฮ้ยแมงมุม
ชิป หาทางเข้าโอ้ยโอ้ยเขาฉีดยาเธอหนีไปได้ปะหนีไปได้ปะ
หนีอยู่หนีอยู่
เขาหนีแล้วเขาหนีแล้ว
มันรออยู่หน้าบ้านเธอ มันตุยแล้ว
มันยังไม่ตุยมันตามเขาอยู่
เธอไหวป่ะ
โอ้มันเติมมันตุยมันตุยมันตุย ฮู้ ที่นี่มันมีอะไรอีกไหมอ่ะถ้าไม่มีจะได้กลับแปมสแกนได้ไหมปูดปีดปูดปีดปูดปีด
แต่ไม่มีประโยชน์หรอก
อ้าวจึงเลย
ปึ้งเลย
เฮ
โอเคเฮ้ยเจอป้ายเจอป้ายเธอเจอป้าย
อึ่งเลยไหน
อืม ช่วยพวกเราด้วยเราโดนหักหลังจากรัฐบาล นั่นไง
เออ
เริ่มมีเคล้า
ต้องดามเหล็กนะ
อะไรอ่ะ
หลังหักเนี่ย
โอ้ เธอ คิดว่าข้างล่างน่าจะมีอะไรปะ
ร่างไหน
ใต้น้ำอ่ะ
เราค้นหรือยังอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ใต้น้ำยังไม่ได้ไปเห็นปะที่เป็นทางอ่ะ
ว้าวอาจจะมีห้องลับ
เราจุดหยุดไว้แค่นี้ไหม เราพักตรงนี้ก่อนดีกว่า
อิดไว้แค่นี้
โอเคครับผม
ได้
ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมบ๊ายบายครับทุกคน
บายบา
บายบายฉันงอนแค่นั้นแหละ
ย